โอ้โห นี่เป็นวัวนอกนำเข้า
ของโมริโนฟาร์ม โมริโนโมริโน
จาก จากโมเรโน่เนี่ย
โมริโน
นี่นะครับ โหแข้งขาใหญ่มาก ชีสก็สวย ชีสสวย
อืม นี่โมริโน
อ๋อ เนี่ยแบรนด์โมเรโน่
โมริโนเจ็ดหกแปด โมริโนเจ็ดหกแปด เป็นไงสวยปะ
สวยมากตัวนี้ มามามาเจอแล้วแบบสะดุดตา สะดุดตาเลย อันนี้อาจารย์ไปเลือกเองหรือเปล่าครับ หรือว่า
ชี้เอง
ชี้เองเลย โอ้โห
ก็ก็บอกชิปปิ้ง ชุดพูดเดียวก็เสียนานนะฮะ ไม่มีใครไม่รู้จัก
อ๋อ ครับ
คนนำเข้าเสียนานนำเข้าทุกที่
ค่าตัวเบาๆอยู่ที่ครึ่งล้าน
ห้าแสนห้า ตัวเล็กตั้งแต่สิบกว่า
ครับ
ตั้งแต่สิบสองเดือนสิบสามเดือน
คือเราจองตอนประมาณกี่เดือนครับที่ที่
ก็เนี่ยประมาณเนี้ยแปดเดือนเก้าเดือนสิบสองเดือนแต่ถ้าเราจองแล้วจองที่มันท้องมาแล้วเนี่ยไปถึงว่าประกวดแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
ร่วมล้าน
โอ้
เพราะตัวหนึ่งเนี่ยมันใส่แค่สองกล่องหนึ่งมันใส่แค่สองตัวแต่ไอ้ที่ที่ที่มันท้องก็ใส่ได้ตัวเดียวก็มันก็แพง
ครับ
เฉยๆนิ่งนิ่งนิ่ง
โอ้เชื่องมากเลย
นิ่งนิ่ง
ดูหลังดูหลัง
เดี๋ยวจะให้ดูตัวสวย